มาแต่ไสหวัดดีครับ
เลี้ยงวัวครับผม
ฮะ
ไม่ใช่เราก็เลี้ยงวัว
เอาเอาไปไสนี่
ไปนี่แล้วนี่นี่เฮียนบ้าน ป้าป้าห้วยบ่แวะจักเที่ย
ไปอยู่ว่าสิไปเข้าไสบ่เข้านี่เดะ
โอ้ยกับพูดเดี๋ยวหลังบ้านแหม
บ่
บ่อยู่นี่มามา
อาไปไป
มาโอ้ยโอ้ยรถ แหลมแหลมจะห้องไม้นะ
มาเยี่ยมคุณยายนกแก้วครับ
บักแหลม
โอ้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 
ไปไป
โอ้ตาย้านแท้ <laughs> ตาย้านแท้
จักจักจักเที่ย แหลมที่บ้านจะได้จะได้จะได้จะเป็นบ้าไม่เป็นบ้า ไปเลี้ยงวัวจังมาได้เดี๋ยวนี้
พามาหายายนกแก้วครับ ทุ่งนา
ไปเลี้ยงวัวจังมาพุ่นกล้วยกวางอยู่ขี้ดินพุ่นบ่ไว้บ่กินพุ่น
นั่งดีๆไหม
โอ้ย นั่งบ่ดีก็จะไปหาเห็ดผู้สมผู้สมเลี้ยงวัว
อ่าพามายามผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
มากินข้าวคน
ย่างออกมาแต่เรือนติว่างั้น
มันจะน่าไปเลี้ยงหน้าคนหน้าเฮามี
อืม ได้หยังนั่นคือดอกใหญ่แท้
ได้เห็ดเอาไปให้พ่อมันแข็ง
แม่น
อย่าเห็ดเว้ย
ดอกบักใหญ่เลยว่ะ
เออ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  ไงถูก
มาแต่ไสนี่แหม
มันจะน่าอีหลีเนี่ย
บ่เห็ดเห็ดนี่แหม
เห็ดก็อยู่อยู่บ้านมันเกิดใครกินละ
ป๊าดเขาเอิ้นเห็ดหยังอะ
เห็ดตีนแฮด
ตีนแฮด
ตีนแฮดเพื่อเดิน
ตีนแฮดดอกบักใหญ่
อืม ไอ้ตู้ก็อยู่นี่นี่ละ
ถูก
เอ้า มื้อนี้งัวบ่ได้
บ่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 ใช่หมดเลย
มื้อนี้งัวบ่ได้อั่นเอาออกติบ่ได้เอาออกคอก
ฮะ ห้วยหัวก็มาแล้วเนี่ยเมียนางรถน้ำก้นเขากินบักตะกบต้นน่ะ
โอ้ โอ้ๆๆเอาๆ
เขาไปฮับอ่ะ
อืม
เขาไปฮับนะ
ไง
ใส่หมวกพร้อมติ
เอาเลี้ยงงัวเด้
<chuckles> เออหลานน้อย
มาก็สิเขาสิรถ
เออ
ตกแน่ ตกแน่
มันเดี๋ยวสิรถกี่ตาก็บ่แก่แต่มัน
ลังไปแล้วลัง
แข็งแรง
แข็งแรงดี
กิน กินทุกมื้อบ่มีผู้คือ
อืม
ขันไอก็บอกยัดใส่ขันตาฟางตาสวยยังเขาตาก็บอกยัดใส่
อืม
แต่ว่าเจียวเจียวมันสวยมันมันสวยเอามือก็ยัดใส่
อืม
นี่ยัดใส่จังซี่ยัดใส่จังซี่มันบ่เสียดอกคนให้ตายซะดีมันนะ
อืม อืม
เมื่อมาบ่ายแน่นางมาบ่ายแล้วเราเนี่ยมันโดนแล้วมันดอกมะขาวดอกมันสิขาวจัดผ่านงามๆนี่แต่มื้อวานนี้
อืม อืม
งั้นก็บอกกันแล้วมั่งบอกให้มัน
ว่า เอาออกซะมาเอาก็ได้แต่มันบ่ทอดพ่อเลยเด้อ
<laughs>
โอ้ยเอาละ เอาเอาเอาละเอาแจ้งหยังให้มาแจ้งหาถุงมาใส่เอาไปให้
อืมบักหุ่ง
แต่ว่าเพิ่นบ่อึดบ่เอาเจ้าบักฮุง
หุ่งบักหุ่ง
อืมมาเขียวเราไปเป็นแนว ใช่เอา
อิหยัง
ใช่เอา
มื้อนี้แม่นหยังแหน่นี่
ใช่เอาดอกกล้วย มันตะกบ
<chuckles>
มามันตะกบ ใช่ของเพิ่นก็บ่อึดดอกบักเขีย
อืม
ใช่เอาซื่อใช่เอาวางเฮามีซื่ออันนี้เอาไปเป็นแนวบ่เนี่ยนั่น
อือ ๆ บ่ครับไว้แต่ปลูกซะ
ว้ายให้คนว่าเราบ่อึดเราว่าเจ็บบ่อึด
เออ
เออ เออ สิได้นอกค่าบ่บัด
ฮะ
นอกค่า
อืม
เอาไว้กับไปเศร้าก็สิเป็นเฮ็ดให้ไปเป็นคนให้
ไปใกล้กินหลอดง่ายมันบ่ใส่ออกดอกมันไม่ได้ใส่
อ๋อบ่ดอก
ไม่หยังอ่ะ โอ้มันมีแต่ไก่เขาให้ไก่กินบ่รวมนะกล้วยกับบ่ลื่นมันก็ไปตีออกได้ไหมเพราะเพิ่นบ่เอาหลายดอกบักเสียแต่ว่าไปตอนไปไปตอนเหมือนไม่ง่าย
เบิ่ง
ไส
เนี่ยไปตอนเหมือนง่ายพญา
เอาเพิ่นเลามาเฮ็ดไว้นี่
ก็ของร้านเคยเจ้าเนี่ยอีแป้งเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยนี่มาหาหาถามมาผู้ใดผู้ใดเนาะ เจ้าว่าเขาอีแป้งบ่มีเฮียนนะเดี๋ยวนี้มีเฮียนน้อยๆสิไปเอาเงินเจ้าบ่มาสร้าง สิไปเอาเงินน้ำเจ้ามาสร้าง
โอ้ อยู่ใกล้กับอั่น
ก็เรียนหกก็เรียนหก
อยู่ใกล้กับป้าไหมตั่วซั้น
ไปเบิ่งข้างหน้าไหมบัดมาเบิ่ง
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งมันมีหมามีหยัง
นี่นี่จะไกลจะเหยียบไกลโอ้ยเสียดายกล้วยห้วย กล้วยงัวแม่ ปาดโตหมดมันมาลักกินงัวหมดมาหาจะมันผูกไว้ยังไงกันเนี่ย ไปเบิ่งวัดตั้งถูกเขากันอีหลาไปเขาตั้งถูกละ
ไก่ก็หลาย ทางนี้ปลูกหญ้า
เอาไปให้เราตั้งถูก
ฮะ มาตั่ว เอาบ่อยู่ในรถพู้นหะ เดี๋ยวบ่มีแล้วไอ้นำแม่ใหม่เด้ <laughs> โอ้ พามาชมที่อยู่ของคุณยายนกแก้วครับ
มาตั้งถูกได้ลูกเร็วๆ
อีแม่เลาอยู่ หัวไร่ปลายนา <laughs> คือได้หม้องอยู่ดีแท้
โอ้ยมองนอน
มีหม้องนอน
ไอ้ ที่บอกทุกวันย่าน
เอ อ
เขาเขาเขามาหาหยาเขางูเขาสองตัว
อันนี้วังหยังนี่
อันนี้มานั่งกินเขาแม่แม่มึงมานอนมา
โอ้นี่ อันนี้เป็นตาอยู่ดีแท้
คือ คือเย็นดีแต่แม่แม่เพิ่นมานอนเด่นคือเย็นดีแต่ไม่ใช่คือเย็นดีแต่ข่อยขอนอนเนี่ยเอ้ามึงมาเฝ้าน้ำหลานดูแม่เขามาแล้วพะนะ
อืม <chuckles> เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง อื
เออมึงมาเฝ้าน้ำหลานดูบ่แม่เขามาแล้วพะนะนอนหลับพะนะเพิ่นมาเพิ่นเทีย
ม อันนี้คืออยู่ทุ่งนาครับ ทุ่งนาใกล้ๆบ้าน
โอ๊ยฝากไปหาง้อกันนะเทีย
<laughs>
โอ้ยทายบังมึง
เพี้ยทางตำหูกอยู่ทางผิดอยู่
ทางตะหมูอยู่ทางไหนไปบอกเราเนี่ย อีนี่ก็ได้กูยังหิวน้ำผมก็เรียกว่ามาพ่อแม่น้ำ
เออ เอาหิวกิน อืมหิวน้ำกิน
โอ้ยมีแต่แนวท้ายโอ้โอ้ย
<laughs>
มีแต่แนวท้ายเอาอย่างไรก็เป็นเนี่ยนี่นะเนี่ย
อายดอก <laughs>
โอ้ยไปจำหูให้เราท้ายเอาเร็วๆหาหลานจำหู
ลาเอาของพี่ดาไปใส่มา
อืม
อยากหาหลานจำหูมามา มา
มาเบิ่งหม้องตำหูก
มาวันจำหู ใกล้ใกล้ก็ดื้อเพราะใกล้ได้แล้วเนี่ย
มื้อนี้ผ่านมาเลยมาแวะ
โอ้ยเดี๋ยวจะสิมาแวะบ่มาแวะเสีย
มาแวะซุเที่ยวบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
เสียก็เป็นหลานชาย
บ่อยู่นี่จักเที่ย
อันไปบ้านหลังนั่นนั่นนั่นบ้านหลังกงสารก็ไผ่
อืม
เออมันหลายบ้าน
หลายเรือนหลายบ้าน
ไปแล้วเนี่ยไปจำหูเขาจำให้ระวังเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง
อืม อืม
เลี้ยงงัวมาแล้วมาจำหูตัวมันมีแนวเลี้ยง
บ่เข้าก็ได้ดอก
ฮะ
อันนี้แม่ยายตำเอง
หลานก็จำคือกัน
อืม ตำหูกดีขนาดเนาะ
เพิ่นเอามาให้
อืม
ว่าแต่ไงตามไหนอ่ะก็ทำดูมือ
อ๋อตำซุมื้อ
ผู้นี้ก็มาจำมาใช้เอาอีนี่แหละมันเจียวไปขายเขาเพิ่นขายมันยังหลวง
เออ
ตำอันนี้ก็เบิดแล้วก็สิปาดตำสาดพูดอ่ะพูดไหลอ่ะมีผู้เอามาให้สิตำใส่บุญกฐิน
ขาย ขายให้แม่ยายหลอง
เขาเป็นผู้สืบเป็นผู้หยังเขาไปแล้วไปยกให้เขาก็ให้ที่สิบห้าสิบสร้างเขาก็ตั้มทำบุญ
ไม่ใช่หรองอ่ะ
เอาไปเฮ็ดผ่าเน่าผ่าผ่าครึ่งประดับ
มา
เออ
เขาไปตั้มเขาไปถ่ายรูปมันนั่นแหละตั้มอ่ะ
นำเลยอีน้องหนู
มันนั่นแหละตั้มอ่ะเอา เขาไปถ่ายตั้ม
เงินเงิน
ฮะเออเอาสีนี่แหละเอาสีนี่
สีชมพูพ่อแล
เออเออแมนแมนเออ้ไปไปไป
ว
อืม
แมนว่ามันแมน
ที่หลาก็ตั้มเป็นแล้ว
โอ้ยเขาตั้มเป็นเบิดพอใส่ไข่ตั้มบ่บ่มีขัน
อืม
ผู้ใดบ่ขันเป็น บัดนี้สิตั้มศาสตร์นั่นพึ่งศาสตร์อ่ะ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อน้อง
ชื่อน้องหยัง
น้องน้อง
<laughs> ชื่อน้องหยังอันนี้เป็นเหรียญยายนกแก้วนะวะเนี่ย นะน้อง
หลานจ้ะ
เป็นหลานเนี่ย
เป็นหลานคือเจ้า
เป็นหลาน
เหรียญเหรียญแม่นลูกเจ้า
เหรียญ
เออกันกันน่ะอีน้อยๆเป็นเป็นเหรียญอีน้อยๆลูกอีแฟน
เออเป็นหลาน <laughs> เออเออเออ
อันนี้เป็นหลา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 แล้วหลานสาวหลา หลานสาวหลาแล้ว
นั่งหนึ่งยังคอยเป็นเหรียญ
ไอ้ไอ้ของไอ้นั่นอีอันแม่ย่นเป็นเหรียญอีน้อย
เออ อืม
อันนี้เอาออกกันมันสิคือคนมาสร้างแม่
อันนี้ก็เป็นหลาน
อันนี้เป็นหลาน
อืม
ค่อยสิบวชเหรียญได้เดี๋ยวนี้เอาเจ้ามางานได้เดี๋ยวนี้
งานอยู่
ลูกลูกอีจันน่ะบวชเหรียญ
อืม
อีกแปดอีกแปดปี
เอาแล้วอีหล่ะ อืม
อีกแปดปีสิเอาเหรียญ
มาถึง
เจ้าว่างันจัดงานมาเสียวเจ้ามางานอยู่นี่ตุกข่อยงานอยู่หันเว้ยผู้ใหญ่บ้านมาด่าตุกข่อยงานอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
น้องแพน
น้องแพน
อืม
วางได้ก็น้อยชื่อดีมึง
อีหล่าสอนมาบาดนั้น <laughs> บัด
อีอีเหรียญน่ะเหรียญเด้
เออ
ใช่ละเหรียญหน่อย
เกิดนี่
เรียนกับหลานเกิดอะไรๆกัน
เกียรตินี่
นี่หนูน้อยอยู่ไสล่ะ
น้อยมึงจะวางได้ก็ ฮะ มึงจะวางได้ที
ถามว่าตาโหลเราบอกแล้วแล้ว
โอ้ยละ
<laughs>
เราบอกสิเพียเราจะบ่จำ
เออ
มันมันหลงหลานหลายคนมันหลง
เออ
คอยเฮ็ดคอยสอนเจ้าเฝ้าไปเลยเฮ็ดคือเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าเฮ็ดคือคอยเฮ็ดไป
เออ อันไหนร้านตั้มร้านตั้มเป็นแล้ว
เออจะเขานั่นน่ะตำจะว่าแหกได้แล้วจักสามว่าสิไปให้เพิ่นประดับไม่แหกปันกันไปปันคุ้มนั่นเป็นของขวัญแม่ยายผู้
อืม เออ อืม
ของขวัญหลานหน่อยหัดตำเอาไว้กับปูโต๊ะปูเตียงตะครึ่งน้ำพาไป
อืม อืมอืม
เท่านี้
ครับ
จะว่าอย่าให้เราสอนมันหลายโพด
หลายโพดติ <laughs> ได้ครับ ฮะ
มูเนี่ย
ฮะ
ตั้มชิบว่าตั้มชิบว่าเขาเขาว่าแหกปันกันเลยเนี่ย
อันนี้ผายังแม่ผายังนี่
อ่ะอันนี้ผ่าผ่าตัวนี้เมียเขาหนีเขาขาย
โอ้ยอันนี้ตำอยู่บ้านเมเตา
เนี่ยตั้มอยู่บ้านแม่เต๋าเนี่ยเนี่ย
เออ เออสีงามอยู่เด้อเนาะ
เนี่ย เอออันนี้ผ่าเมียเขาไปนอกเขาขายก็ได้
อืม
ก็ได้ยี่ผ่าห้าสิบเนี่ย ห้าร้อยเขาซื้อมาเขามาให้แม่ใหญ่
เออ
เขาว่าตั้มให้แม่ใหญ่ตั้มมาผู้เดียว
อืม
อีแปะพับไว้
อืม
เอออ่ะอันนี้มันเปียงนี่มันอีดอกไม้ตั้มเปียงเนี่ย
อืม
เนี่ย นั่นน่ะอีดอกไม้ตั้ม นั่นน่ะ ดู ดู นั่น จะเอาไปเป็นประดับจักอันบ่
ฮะ บ่บ่บ่
ค่าไฟเนี่ย นี่สีนี่งามเด้สีเนี่ยอีดอกไม้ตั้มมันตัดสูงตัดเสียมเด้
เออ
อันนี้บ่ให้ตัดก็ไปทำประดับ
เอาไปเป็นประมาณหมอลำติ
ห้วยเอาไปครึ่งแล้วเจ้าอ่ะ
<chuckles> อา
เอาไปครึ่งแล้วฟาดเก้าว่า
อืม
อันนี้สิตั้มให้สามว่าหนึ่งขี้ข้าน
อ้าว แม่แล้วแต่ใช้
ฟาดมาให้หลายแขกสั่งมา
อ้าวหลายตั่วเนาะ
ฟาดสาธุเด้อ
ค่าไปลำนี่
ข้าข้าจะลำ
<chuckles> ค่าไปลำนะ
โอ้ข้าไปลำสิ
เออ ค่าไปลำ
ความปรารถนาเด้อนึกสมหวังสมหวังเรียนขึ้นเรียนขึ้นเด้อได้สมนึกสมหวังสมความปรารถนามุ่งมาของหลานหลานนี่เนี่ยหลานคนเนี่ย
เออ
สาธุสาธุ
แล้วแต่ใช้ แล้วแต่อีแม่ใช้
ปาด ผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าทำงานได้
อืม
ลูกเจ้าตีสี่
ครับ
มาพักของให้
อืม แข็งแรงคัก
ของให้หมูเฮ็ดงานคัก
อืม
สมหวังปรารถนาประเสริฐเด้อสาธุ
อืม อืม
บอกนิทานสู่ฟัง
บ่มีทางวางใด <chuckles>
มีมีเงินอยู่สองหมื่นข่อยอยากได้งัวไปซื้องัวให้มัน
อืม
หมื่นแปดตัวหนึ่งซอยมันสามพัน
เออ
เออเนี่ยแต่ว่าเก็บเก็บไว้
เออ
มันให้อยากได้งัว
เออ
นั่นนั่นอีเนี่ย
อืม
ให้อยากได้งัวเลย
แม่ใหญ่ เป็นหยังจั่งค่อยได้ชื่อนกแก้วเกาะ
พอยังเลี้ยงตัว
ฮะ ไปเลี้ยงใด
เว้า เว้าดูคือนกแก้วกับบ้านแทนตัวเอิ้น
ไป ไปเลี้ยงแม่ลานน่ะ <laughs> เลาตั้งให้ติ
โอ้ยแม่ใหญ่นกแก้วมาแล้วนะ
เออ <laughs>
ผู้ใดก็ว่ามวนก็เอาตัวแม่ใหญ่นกแก้วมาแล้วนะ
เออ ผู้ใดก็ว่าม่วนติ
เออผู้ใดก็ว่ามวนตัว
อืม
เออ
หลานเลยเอาไปตั้งเป็นคณะหมอลำนี่
เออเป็นคณะหมอลำนกแก้ว
นกแก้วกับสำราญ
ว่าว่าเที่ยวมางานอยู่พี่
เออ
อันอันนี้ไปขายค่าเพิ่นสั่งค่า
อืม
เออนั่นนั่นโหได้หลายตัว
ไหน
ฟาดคือหลายเสียอีหน้าก็ยี่สิบ
เออ
อีอันนั้นก็สี่สิบพุ่นเจ้าอีป่านวลน่ะ
อืม
ฟาดโธ่
อืม
อีใดก็ให้อีก
อืม
อันอันเอาค่าไปเขาไปเลี้ยงงัวผู้ค่าไปขายอยู่นี่แหละมันหยุดลงเออได้ได้ได้ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
เก็บไปผู้อยู่น้ำซะเนาะเขาอยากได้อีกตัวนึง
อืม ไปใส่ไปสอย
เขาอยากได้อีกตัวนึงซื้อแนวไปวัดเออสาธุเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ อืม
อันมันอยากได้อีกตัวนึงมันมันว่าคันตัวต่อเส้นสระอาเนี่ยข่อยจะเอาชิปตัวแม่ยายจะเทียนแม่ม่นก็สิให้ทกสก็ได้ห้าหมื่นหกหมื่นบ้านเขาหันก็ได้สี่หมื่นสี่สี่หมื่นทกสก็ได้แม่ม่นก็ได้เนี่ย
อา <chuckles>
ตัวต่อสระอามันเฮ็ดประกันหลาย
อา
โอ้เจ้าบ่ได้เฮ็ด
<chuckles>
ได้จงนึกจงหวังจงความปรารถนาสาธุสาธุอันว่าแม่นตั้งไปเลี้ยงหรอกตั้งไปซื้อเขาให้ไปเอาเนี่ยเอาอย่างไปส่งบ้านบ้านอีน่าเด่นเจ้าจักบ่
<laughs> หือ
บ้านอีน่าลูกไม่ใช่ผาหลังนั่นหลังเจ้าไก่มาบักโดนนอนอยู่หันเจ้าจักหลังเจ้าบ่
หือ จักตั่ว
ไอ้โดนไหม
ไอ้โดนติอยู่หั้น
เออไอ้ไอ้โดนเมียเมียเราหนีไปค้าไปขายหาเงินจำก็สอบแล้วมาอยู่นี่มีผู้สาวคนสวยมานอนนำเรา
อืม <chuckles>
มานอนนำหลานข่อยน้ำเจ้าคุณแสงจันทร์
<laughs> อะไร <chuckles> แม่ใหญ่ทั้งคุณกับแม่นติ
ฮะ ไปเอาไปไทยเอา
ป๊าด
ไปไปไทยเอาบักอื้อบักม่วงไป
ไปไป
ไปไปไปไทยเอาบักม่วงทุกคน
ไป โอ้เขียวขจี
เจ้าบ่หัวสิแม่
โอ้ฮอดกับบ่ฮอดดอกให้บอกว่าจะได้
เจ้าบ่ เจ้าบ่เมื่อยติแม่ติ
บ่ใหญ่
มาน้อง
บ่บ่บ่ถึงใหญ่
ไปเด็ดบักม่วงให้เราไป
ไปเด็ดบักม่วงมาเด็ดบักม่วงมาไทยตัวสักวันมาไทยเอาสักวันว่าเขาเด็ดมันจะเขาเด็ดทั้งนี้ละมึงรอดไป มึงรอดไปเลย ไม่ใหญ่ชูตั้ม
อืม
น้อยเอ้ยตั้มเขาเขาบุญกระถิน เนี่ย
อืม
แม่บุญท่าเนี่ย
เอาถือ
ให้ยายผู้ตั้มเขาเอิ้นไหล
ไหน
โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวสิได้ตั้มมันนี่
อืม
ใส่เขามาเอาพี่มาเขาบุญกระถิน
อืม
เออสิตั้มจักสามเมตรสี่เมตรพุ่นละ ชาติเน่า
ไปชมสวนพี่น้อง
ส้มสวนยายเก่าเลย อ่ะมาไปไปกับปีด้วยละ
อืม
นี่ใส่กะทิ
นี่นี่เด็กกระสังว่าแม่กระปีด ไอ้อย่ามาเบิ่งตัวนี้ด้วยมาโคตรแสแท่นี้ท้องแท่นี้ตั้ม
<chuckles>
แท่นี้ท้องแท่นี้ตั้มมีแม่แดงเรา
อืม
เห็นให้เพิ่นบ่โลด
แจ้งให้ น้อยไอ้ว่าบ้านนี่เก็บได้น้อยพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเพียตั้งตั้งอยู่เพียเพีย
เออพอแล้วพอแล้ว
พอเดียวพอให้เอามันบ่แซ่บตัวนี้บ่แซ่บ
พอแล้ว
อย่างนี้
โอ้ยหน่วยใดก็เอาโลดน่ะห่วยเราเอาเบิด
บ้า มึงดูไอ้ ไอ้หันเจ้าพ่อได้กินบ่
อันนั้น <chuckles>
มื้อนี้มันบ่อืดได้เจ้าพ่อได้กินบ่เอาตัวอีกซะเนี่ย
พอแล้ว
โอ้ยยายเดี๋ยวมึงยายเนี่ย
อย่าเด้
<laughs>
พอแล้วอันนั้น
พอแล้วโอ้สงสาร
พอแล้ว <chuckles>
มาดิมา
อา
มาใส่เอา
<clears throat>
มาใส่เอาเจ้าไม่อยากไม่จะใส่ต้องใส่แท้จะไม่อยากไปอ้างคนหลายแท้ ลงหัวกันไหนบ่
หือ
บ่ลงดอก
อืม
เด้อเอาซะเด้อ นั่น ปลาปลามันว่ามันสิเป็นอันนี้มันแดด
อืม
มันแดดจนมันน้ำหกเออ
หือ
แล้วไปทั้งคุณเงินหรือมันใส่หยังไว้
อืม
เออ นี่กล้วย อันนี้กล้วยร้อยหวีใช่เอาปะ
อืม
โอ้ต้นน้อยโหดว่าเอา
<chuckles>
ร้อยหวีต้นน้อย อ้าสวนไม่ง่ายไหม
อืม
หัวก็คือผ่าเต้นออกแล้วนี่ เนี่ยผ่าเต้นเพราะว่ามันงามแล้วบักบักเสียเจ็บ นอนอยู่น้ำมันนี่ปิดไปเบิดแล้วเนี่ย
อืมอืม
นี่นี่มาเบิ้งใกล้ๆเนี่ยอันนี้ช่วงมาใส่โอ๊ยไปเหยียบนั่นไปเหยียบ
เออ ได้กับ
เออ
มันน้อยๆก็มี
เออ
อืม
เออเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนี่หังไม่ใช่บัดแทน นี่หังไม่ใช่อันนี้
วันนี้เพิ่นจองไว้ติ
เอออ่ะ สามตาหนึ่งหนึ่งจะใส่เสียงเบิ้งอันอันตั้งโต๊ะนั่น
เออน่ะ
โอ้ผ่านมาเบิ้งซื้อสิให้เบิ้งซื้อละ
เออ
อันนี้ตัดตัดไปแล้วเนี่ย
ลูกเดียวแล้ว
ตัดตัดไปแล้วตัดไปแล้วมาเบิ้งให้มันเบิดเบิด
อืม มาชมสวนยายนกแก้วพี่น้อง
เออสวนยายนกแก้วเราปลูกเองเราทำเองเรา
สวนยายนกแก้วเขาปลูกเอง
เออ
มีซุแนว คุณ
มาเบิ้งไข่อีจูมาเบิ้งมาเอาบอลหวานบ่
อืม บ่ <chuckles>
อยากได้บอลหวานเอาอยู่นะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเบิ้ง ปาดมาใช่ว่าแต่ภาษาผู้เฒ่าตามันก็บ่มีแก้วก็บ่มี โอ้ยบักเสียก็มีเด้บักเสียพันใหญ่เด้
อืม
บักเสียพันใหญ่เอาไปให้เราบ่เนี่ย
บ่บ่บ่
โอ้ยมันสุกอ่ะ
อืม
เป็นในป่าก็บ่เห็นนับออกแล้วเขาว่าไม่ง่ายคันคันคัน
อืม
ว้ายมันกลมกิน ไม่ทางสายอีกหรอก
เฮ้ยแกนบ่ตอดมันก็ไข่ตัว
บ่มีแกน
ที่ไม่ทางตากะตา บักขี้ดาบ่เอาเจ้าของน้อยคือ
อืมพอแล้ว
เฮ้ยบ่มีบักขี้ดาตามไปสิปีบ่มี
ต้องเก็บกินมันบ่หอมก็เน่าอยู่เฮียนก็เน่า
<laughs>
ไปอยู่ดีไม่แห้งแม่ไหมไปส่งร้านรถมาเนี่ย
ได้บกม่วงแล้ว
มาเบิ่งมาถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปเอา
ผู้ใดใช้บ้านหน่อยแกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาขึ้นหนาขึ้นอีแมท
โอ้ยฮ้อน
<laughs> นี่แต่คนดูคนมัน
เลยไปถ่าย